ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของ OTOP ในนครพนมนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แหมเราไม่ค่อยประชาสัมพันธ์กัน แต่ผมคิดว่า วันนี้นะฮะบรรดาพี่น้องที่ชมพร้อมพันธ์ทีวีนะจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ โอ้โหสุดยอดมากของนครพนมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกไม้ หรือที่เห็นณเวลานี้ก็คือ อะไรคะ
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
กระเป๋าจากบ้านอะไรเอ่ย
จากบ้านคุณสกอยค่ะท่าอุเทนค่ะนนตาลค่ะ
กุศกรนี่เป็นหมู่บ้านตัวอย่างสะอาด และก็เป็นหมู่บ้านที่มีความรักสามัคคีกันลุงพร้อมเคยไป
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ทำจากกลุ่มแม่บ้านเหรอคะ
กลุ่มแม่บ้านค่ะ
ค่ะโอ้แล้วกระเป๋าใบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ800นะคะไม่แพงนะคะใช้ทนทานนะคะ
ทำกับมือ
ทำกับมือค่ะ
ไม่ใช่ทำจากโรงงานนะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่เชื่อไปดูได้ที่บ้านกุศกอยนะคะ
สินค้า handmade เลยครับ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คะนี่อย่างคนที่สวยเนี่ยคล้ายๆกับอย่างนี้หน่อยฮะ
เป็นพนากรค่ะ
พัฒนากรนี่แหละครับนี่เป็นข้าราชการนี่ดี <laughs> สวย
อันนี้ส่งเสริมอาชีพค่ะ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ใช่ไหมคะ
ค่ะบ้านกุศกอย
หนูก็ใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช้ค่ะ
อันนี้เห็นไหมล่ะครับนี่เห็นไหม
พี่กุ๊กไก่ทำให้ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่สวยน่ารักเลยทีเดียวครับทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้นนะฮะแทนที่เราจะไปซื้อกระเป๋าอะไรราคาแพงๆอันนี้ทำจากมือจริงๆเท่าไหร่นะคะราคาใบนี้
800ค่ะ
800เหมือนกันทั้งหมดนี้800หมดเลยนะฮะ
ต่อรองกันได้นะคะ
ต่อรองกันได้แล้วก็มีจำหน่ายตลอดที่บ้านกุศกอยนะคะ
บ้านกุศกอยค่ะ
ครับก็แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นที่สนใจของท่านผู้ชมนะฮะสุภาพสตรีครับกับกระเป๋านี่ของคู่กันที่จริงเรามีของดีเยอะแยะเลยนะฮะ และถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากได้ครับราคาถูกต้องการจะเป็นผู้แทนจำหน่ายนะฮะก็ติดต่อไปที่บ้านกุศกอยได้ครับ
คุกไก่นะคะบ้านกุศกอยค่ะโนนตาลท่าอุเทนนะคะ สำหรับเบอร์โทรก็ 083 352 2024 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันมาจากบ้านหนองญาติหมู่6นะคะ เราเป็นกลุ่มประดิษฐ์ดอกกันเกาบ้านหนองญาติค่ะ ดอกกันเกาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งเราประดิษฐ์มาจากดินไทยค่ะ เทคนิคการทำใช้มือปั้นทุกขั้นตอนเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง ซึ่งตอนนี้เราได้เป็นสมาชิก OTOP แล้วค่ะ สนใจเชิญแวะนะคะที่บ้านหนองญาติค่ะ
และที่เห็นอยู่ในมือเขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าที่คาดผมค่ะ ที่คาดผมดอกกันเกาค่ะ
ครับ อ๋อลองใส่ดูที่ว่าสวยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ลองใส่ดูค่ะ
ลองใส่ดูนะคะ
เข็มกลัดก็มีนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเข็มกลัดรุ่นเปิดงานนะคะ อันนี้สินค้าขายดีในกลุ่มค่ะ ตัวนี้จะขายดีมากเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้50 บาทค่ะ
กระทัง
แล้วก็รุ่นนี้ จะติดอยู่ตรงนี้นะคะ รุ่นนี้35 บาทค่ะ รุ่นนี้ก็ขายดีค่ะ นี่ไปถึงนอร์เวย์แล้วค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ได้รับออเดอร์จากนอร์เวย์
และสุดยอดของผลิตภัณฑ์ของนครพนมเรา OTOP นี่ก็คือผ้ามุกนะฮะผ้ามุกนี่ครับต้นกำเนิดนี้น่าจะเป็นที่นาว่าจากการที่ท่านหลวงพ่อพระบวรบริยติกิจท่านเจ้าคุณมหาเพชรนะฮะไปฝึกแล้วก็ทำให้มีการทอผ้าที่นาว่าเนี่ยทั้งเมืองเลยนะแล้วก็เป็นผลผลิตที่ได้รับรางวัลมากมายเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็ผ้ามุกที่ได้รับความนิยมทอและในสีสวย งามมากเลยฮะแล้วก็ขายดีมากในต้องจากนาว่าเดี๋ยวไปฟังคุณพี่พูดหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
นี่เป็นผ้ามุกไหมจากนาว่านะคะ จากอำเภอนาว่าเป็น ผ้ามุกสีฟ้า เป็นผ้ามุกไหมจะเป็นผ้ามุกประจำจังหวัดของนครพนมค่ะ ผ้ามุกไหม
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ราคาถ้าเป็นมุกฝ้ายโทเลไหมประดิษฐ์นี่250ต่อเมตร
ต่อเม็ดนะ
ค่ะ แต่เป็นผ้าไหมนะคะ แต่เป็นผ้าไหมนี่มันจะเป็น เม็ดหนึ่ง 1,000 บาทค่ะ
โอ้ครับเม็ดละ 1,000 บาท
เม็ดละ 1,000 บาทค่ะ
ก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะ เพราะว่า
มันพิเศษยังไงครับผ้าไหมมุกและก็ผ้ามุกจากนาว่าน
มุกฝ้ายนะคะ เราอยู่ในห้องแอร์มันจะอุ่น อยู่ในแดดมันจะเย็นค่ะ
โอ้ครับนี่คือลักษณะพิเศษนะครับ
ค่ะมันเป็นฝ้ายค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าไหมนี่ก็อยู่ในห้องแอร์ก็คืออุ่น อยู่ในแดดมันจะเย็น เราจะมีซับ ผ้าซับผ้าฝ้าย
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมฟังแล้วดูแล้วอยากจะได้เนี่ยจะติดต่อยังไงครับติดต่อที่ใครคะ
ติดต่อที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนาพระค่ะ
และติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ใครคะ
สู่ของคุณแม่อำพรว่าชุมค่ะหมู่ 6
เบอร์โทรมีไหมคะ
มีค่ะ 086-864-5217 ค่ะ
ดูผ้ามุกและตอนนี้มาดูผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาตินี่ได้ระดับ5ดาวเลยครับเดี๋ยวจากไหนเอ่ยเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของครับ
แต่ส่งผ้าค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตดอนหรือใต้ซ้ายประธานกลุ่มทอผ้าหนองผักตบหมู่ 9ตำบลหนองบ่ออำเภอโพนสวรรค์มีผ้าฝ้ายทอมือ มีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ผ้าขาวม้า และก็ผ้าฝ้ายแกมไหมตานกยูงพระราชทานสีเขียวด้วยค่ะ และก็มีพัฒนาลายผ้ามี3ตะโก4ตะโก ที่มีเครือข่ายส่งทาง ภูฟ้ากุสุมานจากสกลนครค่ะ
ไอ้ตรงนี้นี่ได้ระดับ5ดาวแล้ว
5 ดาวคือผ้ามุกจ้ะ
ผ้าลายมุกไหน
ผ้าลายมุกไอ้เมื่อเช้าที่ลูกค้ายกไปแล้วค่ะโรงเรียนอนุบาลนคร
โอ้โหยกไปทั้งชุดเลยฮะ
ค่ะเอามาถุงหนึ่ง30 กว่าเมตรเพราะว่าทางโรงเรียนอนุบาลสั่งอยู่ปีหนึ่งก็600 เมตรค่ะทุกปี
ครับผม
สีฟ้าดอกขาวค่ะ
ถ้าสนใจที่ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อที่กลุ่มค่ะหรือว่าพัฒนาชุมชนอำเภอโพนสวรรค์ก็ได้ค่ะ กลุ่มสายจ้ะเบอร์โทรศัพท์ 0862324622 ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผ้าพื้นเมืองครับท่านผู้ชมครับที่มีชื่อที่สุดน่าจะเป็นที่บ้านหนองลาดควายตำบลโพนทองอำเภอเรณูนครครับเป็นผ้าทอมือ แล้วก็เป็นผ้าที่ทำจากมือเรียกว่า handmade จริงๆนะฮะนี่แล้วก็ลายสวยเลยทีเดียวนะครับ
คือนายประกาศธงยศนะครับกำนันตำบลพลทองอำเภอเรณูนครนะครับได้นำเสื้อผ้าจากอำเภอเรณูนคร ของกลุ่มแม่บ้านหนองลาดควายตำบลพลทองนะครับ ซึ่งเป็นผ้าOTOP นะครับระดับจังหวัด ได้นำมาให้กับพี่น้องได้ซื้อหาไว้ใช้นะครับ เป็นเสื้อที่ ปักด้วยมือนะครับราคา ประมาณ700 บาทนะครับแล้วก็เป็นผ้าเทปอีก600 บาทนะครับ
คุณภาพมันเป็นยังไงมันจะหดมันจะยืดมันจะอะไรไหม
ไม่มีครับแบบนี้เรารับประกันได้นะครับคุณภาพสีไม่ตก และก็ไม่ผ้าก็ไม่หดด้วยนะครับ
ทำมากับมือ
ครับเป็นของกลุ่มแม่บ้านนะครับทำด้วยมือของเราเองนะครับ ทอเองตามครบวงจรนะครับ
ถ้าสนใจจะติดต่อยังไงครับ
สนใจติดต่อที่บ้านหนองลาดควายได้เลยนะครับตำบลพลทองอำเภอเรณูนครนะครับซึ่งเราทำกันครบวงจรตั้งแต่ทอผ้าและก็เย็บมีคนเย็บมีคนทอแล้วก็มาปักด้วยมือด้วยนะครับอันนี้เป็นสินค้าOTOPประจำ ตำบลพลทองในหมู่บ้านหนองลาดควายนะครับซึ่งมีการสนับสนุนจากนายกเสกสรรเตโชนะครับเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลทองนะครับ ของชาวบ้านหนองลาดควายหมู่ที่ 7นะครับอันนี้เป็นสินค้าที่ มีออเดอร์สั่งตลอดนะครับ
โอเคได้
ดิฉันนางสาวศิลานีจิตปรีดา เป็นตัวแทนของกลุ่มสตรี เย็บผ้าพื้นเมืองแล้วก็ทอผ้าพื้นเมืองปักผ้าพื้นเมืองด้วยมือค่ะ
บ้านไหนคะ
บ้านใหม่วังเสื่อมอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมค่ะ
ลองอธิบายถึงคุณภาพของเสื้อตัวนี้ที่สวยๆนี่พวกคุณทำยังไงครับ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมีการทอผ้าก่อนทอผ้าเสร็จแล้วก็จะมีการตัด แล้วก็ มาเย็บด้วยมือ แล้วก็ออกแบบลาย
นี่เราทำด้วยมือทั้งหมด
ทำด้วยมือทั้งหมดค่ะ
ผ้าพื้นเมือง
ผ้าพื้นเมืองค่ะ
แล้วพวก ปักลายอะไรต่างๆนี่ทำยังไงครับ
ปักลายก็จะปักเองด้วยเข็มสอย
ล่ะครับนี่เสื้อตัวนี้นี่ทำนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันค่ะ
4-5 วันถึงได้นะ
ค่ะค่ะ
และขายในราคาตัว
ขายในราคาตัวละ800
ครับ คิดว่ามันแพงไปหรือถูกไปไหมครับ
มันก็ไม่แพงนะคะสำหรับฝีมือค่ะ <laughs> เพราะว่ากว่ามันจะทำได้ ค่ะ
แล้วความคงทนของเนื้อผ้าล่ะครับ
ความคงทนของเนื้อผ้านี่การันตีวัดได้ว่าสีก็ไม่ตก แล้วก็ทนทานค่ะ ไม่หดไม่ยืดด้วยค่ะ
เรามีวิธียังไงถึงจะยืนยันว่าผ้ามันไม่หดไม่ยืดเพราะว่าปกติผ้าพื้นเมืองมีจะหดจะยืด
อ๋อนี่คือถ้าเกิดว่าเราจะซักมือหรือว่าซักเครื่องอะไรนี้ก็ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีการหดเลยค่ะ
เราเตรียมยังไงครับก่อนที่จะทำเป็นเสื้อ มีการนึ่งมีการ
ไม่มีค่ะ
ออกมันเป็นผ้าเนี่ยอย่างดีแล้ว
ไม่มีกันค่ะ เราซื้อฝ้ายมาแล้วก็ทอได้เลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่คุณชนกพรศรีสุธรรมประธานกลุ่มสตรีหมู่บ้านใหม่วังเสื่อมค่ะ หมู่ 9 ตำบลปะปากอำเภอปะปากจังหวัดนครพนมค่ะ เบอร์โทรศัพท์เอาเบอร์อะไรอะเบอร์โทรศัพท์เขาว่า 0892333409 ค่ะ